หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ชีวประวัติหลวงปู่รอดแห่งวัดบางน้ำวน จังหวัดสมุทรสาคร หลวงปู่รอดท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่มีเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์เป็นที่กล่าวขวัญกันมากมาย ท่านเป็นชาวประทุมธานีเชื้อสายรามัญ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2406 โยมบิดาชื่อนายทองดี ส่วนโยมมารดานั้นชื่อนางเกสร ในช่วงวัยเด็กนั้นท่านมีร่างกายอ่อนแอขี้โรค โยมบิดาจึงนำไปถวายเป็นบุตรบุญธรรมของหลวงพ่อแคแห่งวัดบางน้ำวน พระเถระเชื้อสายรามัญอันเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวรามัญในสมัยนั้น ภายหลังท่านก็ได้กลายเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หลวงพ่อแคจึงตั้งชื่อท่านว่ารอดตั้งแต่บัดนั้นมา พออายุได้ 12 ปีท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาเล่าเรียนกับหลวงพ่อแค จนอายุครบบวชจึงได้อุปสมบทที่วัดบางน้ำวน โดยมีหลวงพ่อแคเป็น พระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าพุทธสันโธ หลวงปู่รอดอยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อแคพระอุปัชฌาย์และศึกษาวิทยาคมต่างๆ ทั้งเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรี วิชาทำธงไม่ให้ฝนตกและป้องกันฟ้าผ่า วิชาปลุกเสกของหนักให้เบาดุจปุยนุ่น และอีกหลากหลายวิชา รวมทั้งศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานจนเป็นที่ไว้ใจของพระอุปัชฌาย์ และหลังจากที่หลวงพ่อแคท่านได้มรณภาพลง ชาวบ้านจึงได้นิมนต์ท่านขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสืบแทน นอกจากจะพัฒนาวัดบางน้ำวนให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว ท่านยังให้ความช่วยเหลือวัดอื่นๆ รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาด้วย หลวงปู่รอดท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกล้าทางด้านวิทยาคมเป็นอันมาก ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง ซึ่งล้วนเป็นที่นิยมและสาะแสวงหากัน อาทิเช่น ตะกรุดโทนและรูปเหรียญต่างๆ ส่วนในด้านเครื่องรางที่โดดเด่นและหายากก็อย่างเช่น สิงไม้ขนุนแกะ และชูชกจากไม้ขนุน และงาช้างแกะ โดยท่านจะนำงาช้างกำจัด งากำจาย งากระเด็น ตามความเชื่อที่ว่าเป็นของทนสิทธิ์ไม่มีวันเสื่อมมาทำการแกะ และผู้ที่ได้รับของจากท่าน แล้วนำไปบูชาอาราธนาติดตัว ว่ากันว่าอานุภาพนั้นครอบจักรวาลเลยทีเดียว